นะผมไม่ได้ว่าใครนะ ผมไม่ได้ว่าดีไม่ดี นะ ถ้าคุณชกมวยแล้วคุณเอากันถึงตาบอด
อืม
เพราะคุณไม่ป้องกัน แล้วคุณว่ามวยคุณมาตรฐานแล้วมาเรียกมวยไทยได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ไม่ไม่ควรที่จะมาเรียกครับอาจารย์
อ้าว อ้าว ก็เขาเรียกมวยวันไปแล้วไงทุกวันนี้ แต่คุณอยากได้เงินเยอะคุณก็ไปดิ ถูกไหม ผมผมผมไม่ได้แอนตี้เขานะผมไม่ได้ว่าเอออาจารย์อาจารย์ อาจารย์ไม่ใช่พวกเขาอาจารย์ไม่ด่าเขานู่นนี่ไม่ไม่มี ถ้าคุณมีความสามารถที่จะไปเอาเงินเขาได้ คุณไป นะแต่เสี่ยงนะ เพราะอะไรเพราะว่านิ้วโผล่ นิ้วเขาตาตาบอดไหม ตอนนี้ไม่ตอนนี้ยังไม่บอดหรอกนะตอนนี้มันยังไม่บอดหรอกเพราะว่ายังไม่จิ้มเข้าไปจริงๆแต่ถ้าจิ้มเข้าไปถูกตาดำถูกแก้วตาแก้วตาแตกบอดไหม
บอดครับ
อ่าบอดอ่าคุณต้องคิดอย่างนั้น บอดแล้ว ตอนนี้คุณอายุประมาณสามสิบปีคุณต้องใช้ชีวิตไปถึงหกสิบปีอีกสามสิบปีคุณตาบอด คุณคุณเป็นภาระของสังคมไหม คุณเป็นภาระครอบครัวไหม อ้าวคิดให้ดีนะผมไม่ได้ด่าใครนะไม่ได้ว่าใคร
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ชอบ คุณก็ชอบไปดิเรื่องของคุณเพราะคุณอยากได้ตังค์ ผมก็อยากได้แต่ว่าผมว่า มันต้องมีเหตุมีผลนะ ไม่งั้นคนก็ต้องอาชีพเดียวกันหมดดิ ใช่ไหม มีตังค์ตรงไหนก็ไปดิ นะแต่ถ้าผมอยากได้ตังค์นะ ผมแนะนำ ทำอะไรรู้ไหม ก็ไปค้ายาบ้าดิได้เยอะ อ้าว ถูกเปล่า
ครับ
อ่าอันนี้ถ้าผมเป็นครูผมเป็นครูอย่างนี้คือคือ feedback สอนให้คุณรู้เลยว่าเอ๊ะถ้าคุณอยากได้ตังค์เนี่ย คุณจะไปชกมวยทำไม คุณไปค้ายาทีเดียวก็รวย ถ้าไม่รวยก็ติดคุกสองอย่าง
อืม
ใช่ไหม อ่าคิดเอา อ่าเมื่อกี้นอกเรื่องนะเมื่อกี้อ่าเข้ามาในเรื่องเรื่องอะไรเรื่องถีบ จบยังเรื่องถีบ
ครับ
ถีบเนี่ย
จบครับอาจารย์ครับ
ถีบนี่ยุ คือเอาเท้ายันไปข้างหน้าอยู่ที่เป้าหมายถ้าถีบที่หน้าก็ต้องถีบสูง นะ ถ้าถีบ หันข้างก็ถือเรียกถีบข้าง นะถีบตรง นะ ส่วนจะถีบใช้เล็บถีบหรือว่าใช้นิ้วถีบใช้ฝ่าเท้าถีบไอ้ตรงนี้ ผมว่า อย่าไปพูดเลยมันไร้สาระมันอยู่ที่จุดมุ่งหมายของคุณ แต่ถ้าคุณเอาเท้าเอาเล็บไปจิกเขาเนี่ย กีฬาไทยเขาเขียนมวยไทยเขาเขียนว่าเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษแล้วคุณเป็นไหม
ไม่เป็นนะครับ
คุณต่อยมวยแล้วนี้ไปจิ้มตาเขาเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
อ่าคุณชกมวยแล้วเอาหัวไปโขกเขาหน้าแหกเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นกีฬาไทยเขาเขียนไว้นะมวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษ ไปเปิดตำราเล่มไหนก็เขียนไว้อย่างนั้น ใช่ไหมนี่เราไปสอนเด็กเราต้องบอกอย่างนี้ นะไม่ไม่ใช่ว่า ได้เปื่อยไม่รู้อะไรเลย นะครับตรงนี้ต้องต้องสอนเราเราเราต้องเราต้อง สอดแทรกเรื่องพวกนี้ด้วยเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เรื่อง ผลเสียผลผลได้ผลเสีย ในการเล่นกีฬา อ้าวเรื่องทีมใครใครถือหมดแล้ว ใครถามอะไรบ้าง ไม่มีนะ
ไปครับอาจารย์
อ่าทีนี้เท้าเนี่ย ก็มีอย่างคือเตะ เตะที่ใช้มากที่สุดก็คือ เตะเฉียง นะ เอาเตะที่ไม่ค่อยได้ใช้ในในประเทศไทยก่อนเขาเรียกว่าเตะตรง เตะตรงก็คือเนี่ยคู่ต่อสู้ผมเดินมาเนี่ยไม่ได้เก็บคางเลยเตี้ยกับผมด้วยผมเตะปุ๊บเข้าไปเนี่ย เตะตรงไปเนี่ยเขาไปคางน็อกไหม
เอาครับ
อ่าและมวยสมัยก่อนยืนอ้าขาเขาเตะปุ๊บเข้าไป
อืม
โดนกระจับ ฟาวไหม
ไม่ฟาวครับ
เรียบร้อยครับอาจารย์
ตอบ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 มันมีคนสองกรณีแน่ว่าฟาวหรือไม่ฟาว
ฟาวครับ
เนี่ยเขายืนเนี่ยอ้าขาเลยเนี่ยผมเตะปุ้งเตะผ่าหมากไปเนี่ย นะโดนเอาไว้ อวัยวะเพศ โดนอัณฑะโดนโดนกระจับ ผิดไหม
ผิดครับ
ไม่ผิดกติกาครับ
ไอคนที่ตอบผิด ไอคนที่ตอบว่าผิดเตะไม่ได้ กติกาข้อไหนเขาเขียน
เมื่อกี้มีตอบสองคนค่ะ คนหนึ่งตอบผิด
อ่า
คนหนึ่งตอบไม่ผิดกติกา
อ่าก็มีสองกรณีคนที่ตอบผิดเนี่ย
อืม
คุณว่าผิดเนี่ยกติกาข้อไหนก็เขียนไว้ อ่า ไม่มีนะไม่ผิด
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีไม่มีก็ไม่ผิดดิเตะได้ดิ
อืม
เตะได้ดิ ผมเคยอยู่กับคนสมัยก่อน พูดก็ได้ถ้าคุณเอ่ยชื่อไปคุณไปเปิดหนังสือต้องรู้เลยประเสริฐสอสอ แกเป็นคนเตี้ยประเสริฐสอสอเป็นรูปร่างเตี้ยล่ำ แกมีลูกมีหลานเป็นนักมวยและแกมาที่ค่ายบ่อยสมัยก่อนสมัยผมเป็นนักมวยนะผมซ้อมที่ยิมเนเซียมแกก็พาลูกหลานแกไปไปซ้อมมวย นะแกเป็นคนเตี้ย แกพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหม ไอ้หนู เรียกเราไอ้หนูนะเพราะว่าแกเนี่ยอายุมากแล้วเจ็ดแปดสิบแล้วตอนนั้น ผมสามสิบกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แกเสียชีวิตไปแล้ว แกบอกไอ้หนู ยืนมวยอย่างนี้ ถ้าสมัยลุงเหรอไข่ขาด จะพูดอย่างเงี้ย ก็คือ นักมวยเนี่ยยืนสมัยสมัยเนี่ยยืนอ้าขาอย่างเงี้ยแกบอกแล้วไปเตะไปเตะไปเตะที่คางที่อะไรทำไมเตะที่นี่เลย เตะก็ไปในวางขาเนี่ย
อืม อืม
ผิดกติกาไหมอ้าว
ไม่ผิดครับ
อ้าวทุกวันนี้มีปัญหากันเห็นไหมที่เตะกระจับเตะอะไรกันเนี่ย มันมันจะผิดได้ไงไม่มีในกติกาเพราะฉะนั้น ครูมวยต้องสอนว่าในการยืนจะต้องยืนแบบ นะเห็นไหมตั้งเข่าไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่เตะเตะเตะกระจับเนี่ยมันจะโดนไหมเนี่ยเนี่ยถ้าตั้งหัวเข่าไว้เนี่ย ใช่ไหม หรือเตะตรงเนี่ย นะแม้เตะตรงที่คางเนี่ยคุณก็เอาคางมารับสินี่เขาเตะตรงมาเนี่ย แต่ถ้าคุณหนีบหมัดไว้มันจะเข้าคางไหม นี่
ไม่ทราบครับ
เนี่ยคุณต้องคุณต้องคุณต้อง apply คุณต้องสามารถจะ อธิบายให้ได้ให้สอนเด็กเนี่ย นะ ว่าว่าว่าไอ้เตะพามาเตะเตะตรงเนี่ยเขาว่าเตะตรงในเป้าหมายมีตรงไหนมั่ง นะเตะได้หมด แต่เตะที่กระจับ ไม่ควรเตะเพราะมวยไทยเป็นกีฬาของ
สุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษ
บุรุษครับ
สุภาพบุรุษ
อ่าแต่ถ้าพลาดไปเตะแล้วฟาวไหม กติกาข้อไหนเขียนนะ
ไม่ฟาวครับ
กติกาข้อไหนเขียนนะ เพราะฉะนั้นกรรมการทุกวันนี้ เฮ้ยมันเตะกระจับลงมาเอาก็มึงเสือกยืนเนี่ยเขาเตะ
อืม
แล้วมึงไม่ตอบอ่ะ มึงก็ไม่กล้าตอบมึงไม่แม่นแต่ถ้าผมบอกเอ้ย ก็มึงจะอ้าขาเสือกให้เขาเตะไข่มึงก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถูกไหม เนี่ยเราต้อง apply ได้เรื่อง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 มวยไทยเรื่อง เรื่องของเราเนี่ย เราต้องเรียนรู้ให้ได้และตอบสังคมให้ได้เราถึงจะเป็นครูได้ ใช่ไหม เตะกระจับได้ไหม
ใช่ครับ
เขาไม่ได้บอกไว้ในกาข้อไหนว่าห้ามเตะกระจับ
ได้ครับ
เตะได้แต่ถ้ามึงยืนอะมึงไม่ยืนหน้าขามันจะเตะง่ายไหมเนี่ย อ่าก็ตั้งขาหน้าไว้เตะเตะเตะมัน มันจะเตะได้ไหม ก็ทุกวันนี้ไม่มีใครสอนเด็กมันต่อยมวยเป็นเองบ่าวเดินอ้าขามาดิ อย่างนี้เสร็จไหมเนี่ย เขาก็เตะกระจับแตกกระจับหัก ใช่ไหม เตะมีเตะอะไรเมื่อกี้พูดเรื่องเตะเตะตรงเขาเรียกเตะตรงเป้าหมายที่คางที่จะจับที่วางขาที่อะไรก็ว่าไป ได้หมด สองเตะอะไร เตะตัด เตะตัดก็คือคนล่างเตี้ยเตะสูงเตะคอก็ไม่ถึงก็เตะขาบาวเตะตัดเตะตัดขานี่เขาเรียกเตะตัด นะ สามเตะอะไร
เฉียง
เตะเฉียง
เตะเฉียงครับ
นะเตะเฉียงเตะเฉียงก็คือธรรมชาติแต่เตะที่โครงนะเตะซ้ายเตะเฉียงนี่เตะ ไหม สี่เตะอะไร
เตะตวัด
ไม่ใช่ เขาไม่เรียกเตะตวัดก็เรียกเตะกลับหลัง กลับหลังเตะ ก็คือจระเข้ฟาดหางศิลปะมวยไทย นะ บ่าวเตะซ้ายผิด หมุนมาหัวตีนมาปุ้งเข้าคาง เขาเรียกเตะกลับหลัง วงเล็บจระเข้ฟาดหางศิลปะมวยไทยชนิดหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคุณต้องไปสอนเด็กอย่างนี้ไม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมาก่อนว่าไอ้เตะกลับหลังเตะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหมุนตัวเตะมานะ ค่ายมวยผมเคยได้รับรางวัลจากเวทีลุมพินีตั้งแต่สร้างเวทีมา จนถึงวันนี้นักมวยผมเตะจระเข้ฟาดหางและได้รางวัลโลก คืออินทรีดำ
อืม
นะอินทรีดำ แล้วแล้วแล้วลูกนี้ไม่ใช่ฟุก ซ้อมมาจากค่ายเลย ซ้อมทุกวัน นะหมุนเตะเก่งคือหมุนเตะ คือเตะจระเข้ฟาดหางจริงไม่ใช่ฝรั่งทุกวันนี้ฝรั่งคือมันเตะหลุด เราเตะหลุดอ่าแล้วเหวี่ยงตีนมาอ่าโดนตรงไหนไม่รู้ไอ้นี่จระเข้ฟาดหางเปล่า อ่าผมถาม
จระเข้ฟาดหางเหมือนกันครับ
วินิจฉัยดิฟังฟังฟังแล้วให้อธิบายให้ฟังแล้วตอบตอบเร็วๆผิดถูกไม่เป็นไรผมถามมาเนี่ย
ครับ
อ่าเตะผิดอ่าแล้วหมุนอ่าแล้วแล้วแล้วเอาส้นมันมาเตะโดนผมผมโดนน็อกเตะจระเข้ฟาดหางเปล่า
ไม่ใช่
จระเข้ฟาดหาง
ไม่ใช่นี่เขาเรียกเขาเรียกหมุนตัวเตะ ใช่ไหม เตะกลับหลังก็คือเตะผิด อ่าแล้วเตะมาอีกเตะมาอีกมาโดนเป้าหมายโดนคางโดนคอ นั่นเขาเรียกเตะจระเข้ฟาดหาง นะถ้าเป็นภาษาก็บอกเตะกลับหลังกลับหลังเตะ หมุนเตะ เพราะมันวินิจฉัยได้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เถียงกันนี่ไม่รู้อะไรเอ้ย นะอะไร เตะ จระเข้ฟาดหางคืออะไรนี่มันมันมันเป็นลูกศิลปะ คือแทนที่จะเตะข้างหน้า เตะหมุนเตะผิดไปแล้วคิดว่าหมดสภาพแล้วหมุนมาเตะได้อีกอะไรเงี้ย ถือเป็นลูกศิลปะ แล้วมันเหมือนกับจระเข้ที่ฟาดหางพฤติกรรมของสัตว์ แม่แม่ไม้มวยไทยส่วนมาก เกิดจากหนึ่ง อ่ะ คุณไม่รู้จักสังเกตนะถ้าผมผมผมสังเกตเลยหนึ่ง ศัพท์มวย หรืออะไรที่เขาเรียกมวยเนี่ย มาจากอะไรหนึ่ง ตอบดิ ชื่อตำชื่อตำรามวยศัพท์มวยแต่ละตัวเนี่ย
มาจากสัตว์
หนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็มาจากสัตว์
สังเกตและการเรียนรู้พฤติกรรมสัตว์ไหมครับอาจารย์
อืม
เอาเอาอย่างแรกก่อน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็เลียนแบบมาจากชื่อสัตว์
การนำชื่อจากวรรวรรณคดีมามาตั้งครับ
ชื่อสัตว์
ถูกต้องนะ ชื่อของบุคคลสำคัญในวรรณคดีพระรามเก่งไหม พระนารายณ์เก่งไหม
เก่งครับ
ไม่รู้ผมเกิดไม่ทัน แต่ว่าหนังสือเขียนว่าบอกเก่งมาก พระนารายณ์ต้องเก่ง นะพระรามต้องเก่งแล้วแล้วพระรามเก่งไม่เท่ากับทหารเอกคือ ทหารเอกพระรามคือใคร
หนุมานครับ
เออหนุมานหนุมานไม่ไม่เก่งได้ไง นะ ปลอมตัวเป็นอะไรก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นเขาเอาชื่อของพระราชา ชื่อของ สิ่งที่มันอัศจรรย์สำคัญเช่นหนุมานถวายแหวน อย่างเงี้ย พระรามนาวสอนเนี่ยชื่อเห็นไหม
ไก่สอนคำ
นารายณ์ขว้างจักรเนี่ย เป็นชื่อของอะไร
วรรณคดีครับ
เออ
วรรณคดี
เขาเป็นชื่อของพระเอกในวรรณคดี นะ สองมาจากอะไรอีก สิ่งที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ สวยมาก นกอินทรีนะ เนี่ย ใช่ไหม เนี่ยส่วนมากมัน คือคือคนคนโบราณเก่งเขาอยากจะทำอะไรแล้วมันจำง่าย จระเข้ฟาดหางใครคิดได้เขาก็ไปดูไง จระเข้ฟาดหางถ้าถ้าถ้าเป็นชื่อมวยไทยก็มาจากอะไร พฤติกรรมของสัตว์ก็จระเข้มันเหวี่ยงหางแรงไหมเวลาอยู่ในน้ำอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าเอามาวางไว้บนบกมันเหวี่ยงมีแรงไหม ไม่มีแต่ถ้ามันอยู่ชายชายน้ำอยู่ในน้ำอย่าเข้าไปนะเดี๋ยวมันเหวี่ยงจระเข้ฟาดหางมานะ ใช่ไหม ไอ้นี่เขาเรียกเป็นธรรมชาติ ถึงเอามาตั้งชื่อ นะเพราะฉะนั้น มันสรุปได้หลายอย่าง ชื่อตำรามวยไทยมาจากหนึ่ง นะพระเจ้า บนฟ้าสอง นะสัตว์ต่างๆ พฤติกรรมของสัตว์ นะ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยเก่ง จะได้จำง่าย เอา เรื่องอะไรอีก
มีข้อซักถามไหมคะ เชิญค่ะ
เตะหมดเลยนะ เตะตรง
หมดครับอาจารย์
เตะตัดเตะเฉียงเตะกลับหลังสี่เตะใครมีเตะอะไรอีก คิดมาได้สักอีกสักสิบสิบเตะ แล้วเดี๋ยวผมจะถามว่า
กระโดด
อาจารย์อาจารย์เอาไปทำไมถึงอีกสักสิบเตะฮะ
กระโดดเตะครับอาจารย์ กระโดดเตะครับอาจารย์
กระโดดเตะไม่มี ไม่มีในในในสารบบเพราะว่าเตะมันกระโดดอยู่แล้ว เตะนี่กระโดดอยู่แล้วนะอ่าเนี่ยมาดูเดี๋ยวเขาเตะเนี่ย ยืนเฉยๆแล้วเวียงตีนมา เขาจับ เขาดันล้ม แต่ถ้าเตะแรงเขาก็กระโดดตัวไปนะเขากระโดดตุกกระโดดตัวไป ก็นี่คือกระโดดเตะ แต่ถ้าคุณกระโดดโดดเตะสูงคุณกระโดดเตะสูงคุณเก่งเขาถีบหงายท้องไปแพ้ไหม อ่าเพราะฉะนั้นคำว่ากระโดดเตะกระโดดเตะคืออะไรอ่ะ
ไปครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นมันวินิจฉัยอีกว่าไอ้ไอ้ทำไมมันไม่มีกระโดดเตะกระโดดเตะยังไง กระโดดที่ผมถีบหงายท้องไปนู่นแพ้เลยไหม แล้วมันจะเป็นท่าได้ไงท่าของทักษะมวยได้ไงเขาแก้ได้ เข้าใจไหม
ครับ
มันถึงไม่มีคำว่ากระโดดเตะแต่จริงแต่จริงเตะเนี่ยต้องกระโดดทุกคน
ครับ
นะทักษะคุณดูนะดาวยืนเฉยๆแล้วยกขามา สบายผมนี่เนี่ยผมดันไปนู่น นะผมยกสูงมันล้ม ใช่ไหม อันนี้ผมบอก ผมบอกวิชาให้คุณอย่างหนึ่งแต่จริงผมไม่อยากบอกใครนะวิชาพวกนี้ ดูนะเขา เขาเตะมาผมจับขาได้ คู่ชก คุณมองอยู่ป่ะเดี๋ยวดูอยู่เปล่า ไอ้ไอ้เรื่องนี้สำคัญนะเดี๋ยวผมจะบอกคุณ
ดูครับอาจารย์
อ่าคุณดูนะเนี่ย ผมมาตักลูกศิษย์ผม ผมเชื่อว่าผมทำเนี่ยผมยกเขาไม่ล้มนะดูนะ เขาเตะมาเนี่ยปั๊บผมจับได้ ผมสอดขามาแล้วผมจะยกขา ดูนะ เนี่ยผมยกขาโดยธรรมดาล้มล้มต้องล้มอย่าล้มไปล้มไปอย่าฝืน บ่าวล้มลงไปล้ม เห็นไหม แต่นักมวยผมไม่ล้ม ดูนะเนี่ยเทคนิคไอ้นี่เขาเรียกเทคนิคเทคนิค เตะขามาผมจับได้ผมกำลังจะยก กระโดดตาม ล้มไหมอ่าผมดันไป
ไม่ล้มครับอาจารย์
ผมยกอีกแล้วผมยกอีกแล้วกระโดด ล้มไหม
ไม่ล้มครับ
ชนะไหม
นะครับ
อ้าวนี่ไอ้นี่คือเทคนิคก็เรียกเทคนิคไอ้ตรงนี้ผมอยาก ผมอยากจะเขียนตำราสักเล่มหนึ่ง แต่ว่า ผมคงไม่มี ความเชื่อถือพอว่าอาจารย์สุรัตน์แม่งมีเรื่องเทคนิคเรื่องมวยไทยเยอะๆอะไรไม่ใช่ แต่ตรงนี้มันอยู่ที่ ผมได้มาจากเด็กบางคน เนี่ยเรื่องเนี้ย นะนักมวยบางคนเก่งเนี่ยมา เตะซ้าย จับขายก ยกมันก็ไม่ล้มมันกระโดดตาม นะดึงมันก็ไม่ล้มมันเต้นมาถอยดึงมัน เหวี่ยงไปมันก็ไม่ล้ม เมื่อกี้เจ็บฟรีไหมไอ้ที่ไปจับขามันเจ็บฟรีไหม
เจ็บปีครับอาจารย์
เจ็บฟรี
ข้างแดงครับ
อ่าทีนี้นักมวยคนหนึ่งไม่รู้เรื่อง เตะซ้ายมาอ่าล้ม ผมชนะไหมผมชนะโดยไม่ต้องทำอะไรล้มเนี่ยถือว่า ถือว่าเสียคะแนนไหม
ครับ
เสีย เสียเสียลูกมวยเขาเรียก เนี่ย คุณต้องไปวิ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 เคราะห์ให้ได้ว่าลูกไหนใช้ได้มั่งอะไรเนี่ย เข้าใจไหม
ครับ
เรื่องเตะมีอะไรอีก ไม่ถามเรื่องการป้องกันมั่งเหรอ
หมดแล้วครับอาจารย์ผ่านครับ
ไม่ถามเรื่องการป้องกันมั่งเหรอ การป้องกันเนี่ย
เดี๋ยวต้องการเดี๋ยวเป็น
แต่การป้องกันเป็นเรื่องพื้นฐานของความสามารถของคนนะไม่ต้องให้พูดละเอียด การป้องกันเตะ ใช้มากที่สุดคืออะไร
การยกบังครับ
เตะมา เขาเรียกว่าการป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือ ตอบดิ
การบังครับ
บัง
บังนอกบังใน
ไปพูดกับคนคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้เลยว่าบังคืออะไร ไม่ถูกตอบถูกว่าบังใช่ แต่มันไม่ใช้คำนี้เดี๋ยวผมจะใช้คำที่คุณอ๋อ เอา คืออะไร การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือ การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือเอาส่วนหนาเข้ารับ เตะมาเอาซี่โครงรับ เตะมาเอาคอรับน็อกไหม น็อกเตะมานะหัวเข่าแข็งหัวเข่าตั้งไว้
ครับครับ
คุณเจ็บคุณเตะเจ็บไหม อ่ะนี่
เจ็บครับ
การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือ การป้องกันมีตั้งหลายอย่างนะชิงชก นะโยกหลบ นะยกบัง ถอยสุดระยะ หลายอย่าง การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือ เอาส่วนหนาเข้ารับ ดูนะ เตะมาอุ้มผมว่าเข่าบังมันเจ็บแล้วทีนี้ผมบังไม่ทันเตะมา ผมหันนี่ ส่วนหนาไหม หันหลังมีส่วนหนาไหม ดูดูป่ะถาม
ดูอยู่ใช่ไหมคะ
อธิบายดูอยู่ป่ะ
หนาครับอาจารย์ ครับ
อ่ะเนี่ยผมหันเอาส่วนหนาเข้ารับเนี่ยผมเจ็บไหมไม่เจ็บ
เจ็บครับ
อ่าทีนี้ เตะมาผมเอาคอรับ เรียบร้อยไหม
หลับครับอาจารย์
อ่าก็หลับสิเนี่ยจะพูดให้ฟังว่ามันมันมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือมวยไทยการป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือ
การเอาส่วนหนาเข้ารับ
เอาส่วนหนาเข้ารับ ต่อยหมัดมา ฟันศอกมา การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยสากลคือ นอกเรื่อง แต่ว่าถ้า ถ้าตอบไม่ได้ไม่ใช่ภาระ
ตอบค่ะตอบตอบตอบค่ะตอบ
อ่าตอบ การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยสากลคือ มวยสากลมีหมัดอย่างเดียว
การยกหลบหลบครับ
อะไรนะ ตอบอะไรนะ
เมื่อกี้ตอบมาเรื่องการหลบค่ะ
ไม่ถูก
การยกยกยกมือป้องกันครับ
ไม่ถูก
Footwork นะครับ
อะไรนะ
Footwork เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้ตอบ footwork มาค่ะ
เกือบถูกแต่ว่าแต่ว่า ให้ตอบให้ตรงประเด็นเนี่ย
ดึงให้พ้นระยะครับ
การดึงให้พ้นระยะค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอบมา ดึงให้พ้นระยะ
ถูกต้องอันนี้เก่งเอ้ย
เมื่อกี้ใครตอบคะ
ใครตอบว่าให้เอนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอเลย
ให้เอเลยเขาบอก
ให้เอเลย
<laughs> ครูสิงห์ครูฟิล์ม
การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือ
ส่วนหนาเข้ารับส่วนบางครับ
เอาส่วนหนาเข้ารับเพราะมวยไทยมันคุณดึงถอยคุณถอยทุระยะไม่ทันหรอกเขาเตะมาระยะไกลไหม
ไม่ทันครับ
ยาวไหม
ยาว
ใช่ครับยาวครับ
อ่าเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวที่สุดของมวยไทยคือเอาส่วนหนาเข้ารับจำไว้ การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยสากลคือ
โยกให้พ้น
การดึงให้
ระยะครับ
ถอยให้สุดระยะถอยให้สุดระยะผมถามว่าต่อยหมัดมาเนี่ยอ่าผมไม่อยู่ในระยะหมัดต่อยมาที่ผมก้มอ่าต่อยมาที่ผมหลบผมสลิปปิ้งผมเหวี่ยงมาผมหลบ มันต่อยได้ไหม การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยสากลมันมีหมัดอย่างเดียวเนี่ยก็คือ
ต่อยได้แต่ไม่เจ็บครับ
ไม่อยู่ในระยะหมัดมันต่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่าก็ถอยสุดระยะ ถอยสุดระยะ ใช่ไหมอันนี้ผมสอนให้คุณฟังแล้วคุณไม่สอนเด็ก
ใช่ครับ
นะเพราะเด็กบอกว่า สวนได้ไหมได้หมดแหละ นะ แล้วถ้าสวนถ้าเกิดเขามันแล้วเป้าหมายมาโดนเราก่อนใครสลับสลบก่อนอ่ะ อ่าถ้าโดนพร้อมกันก็สลบพร้อมกัน
เราหลับก่อนแล้วครับอาจารย์
สบายที่สุดคือถอยสุดระยะไม่อยู่ในระยะมันต่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ถึง
อ่าต่อยดิอันนี้เนี่ยผมต่อยเนี่ยต่อยดิต่อยดิผมยืนไม่ต่อยได้สืบเท้ามาอ่าผมก็ถอยไปผมจะต่อยอะไรได้มีแต่หมัดแต่มวยไทยถอยสุดระยะได้ไหม
ไม่ได้
มวยไทยถอยสุดระยะไหมได้ได้ได้แต่ว่าแต่ว่า
โดน
ที่สุดไหมดีที่สุดไหม
ไม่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 ที่สุดเดียวอาจารย์
ไม่มีแหมถอยสุดระยะระยะตีนเนี่ยเขาก้าวมาด้วยเขาลากมาด้วยเป็นไง ถอยไปติดมุมติดเชือกแม่งยังเตะได้เลยใช่ไหม
โดน ครับครับ
เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยไทยคือเอาส่วนหนาเข้ารับจำไหม การป้องกันตัวที่ดีที่สุดของมวยสากลคือ
ถอยให้สุดระยะ
ถอยให้สุดระยะเนี่ยเนี่ยจำไว้แล้วไปสอนเด็กไปถามเด็ก นะ แล้วก็สองข้อนี้มีคนไอ้ไอ้คำตอบเนี่ยนะถ้าใครมาเถียงมา มาผมจะเปิด ไอ้นั่นเลย นะ เปิดแสดงความคิดเห็นให้เถียงกันเลยว่ามีอะไรดีกว่านี้ ใช่ไหม มันต้องมีเหตุมีผลนะ โอ้อาจารย์ก็เอาแต่ของแต่แต่ของอาจารย์ ไม่จริงละ ก็ถ้ามวยสากลไม่อยู่ในระยะหมัดมันชกได้ไหม
ผมไม่โดนครับ
แล้วดูมีหมัดอย่างเดียวไม่อยู่ในมันให้เขาต่อยโดนมันก็ ถือว่าดีที่สุดแล้วใช่ไหม แต่ถ้ามวยไทยบอกว่า ไม่อยู่ในระยะหมัดแต่มัน ระยะตีนเป็นไง ไกลไหม
ไม่ไม่พ้นครับอาจารย์
เออไม่พ้นเพราะฉะนั้นมวยไทยหนีไม่ได้หรอกหนีไม่พ้นหรอกมันต้องเอา
ไม่พ้นครับ
ส่วนหนาเข้ารับ หลบอะไรไม่ทันก็หันหลังให้แม่งเตะ ใช่ไหม แต่นักมวยบางคนพอหลบไม่ทันแม่งเอาคอให้เตะ ก็หมายว่า มันรับตังค์เข้ามาแล้ว ใช่ไหมมันรับตังค์เข้ามาแล้ว เนี่ยเนี่ยกรรมการก็ไม่โง่นะ อ่ะเนี่ย เรื่องอะไรอีก กี่โมงอะเอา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 ถึงกี่โมง
บ่ายโมง บ่ายโมงแล้วค่ะอาจารย์ ยาวแล้ว <laughs> ยาวแล้ววันเนี้ย
นะ อย่านะ
ใช่ค่ะ
เอาเอาไว้แค่เตะ
เอาเอาไว้แค่ติสัปดาห์หน้าเรามาต่อ
นะ มีมีเข่ามีศอก
ใช่
มีเข่ามีศอกมีปั้มรัดฟัดเหวี่ยงทุ่มทับจับหักอีกเยอะแยะ
อาทิตย์หน้าต้องมา onsite
อ่าไม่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 ได้อันนี้หมดเวลาแล้ว
อาทิตย์หน้าต้องมา onsite
อ่า
จริงๆ มอบให้ประธาน
เนี่ยถ้าคุณคุณฟังเนี่ยนะคุณก็เหมือนผมเล่านิทานให้คุณฟังอ่ะ แต่ถ้าคุณมาแล้วคุณได้ learning by doing learning by doing การเรียนมวยก็คือการ พูดว่า
นิ่งเลยทีนี้
ว่า
อาทิตย์หน้าต้องมาค่ะ อาทิตย์หน้าต้องมา อ้าว มันน่าจะยาว ระบบ อืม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  แป๊บนึง